สวัสดีครับ ผมจะมาขอแชร์ การ test speed ของผมนะครับ ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ถ้า อี แปด ที่ผมเล่นอยู่ผมจะใช้ External Curve ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการใช้ ตัวคุมรอบจากกล่องกล่องไฟบาเลต นะครับ ก็ที่ตัว G Pro ก็ทำได้นะครับ แต่ผมใช้กล่อง K-bar อยู่คือคือกล่อง ตัวนี้ครับกล่องเก่าๆเน่าๆเลยนะครับ กล่องก๊อปฮอก็คือเป็นฮอตัวนี้นะครับ มอเตอร์ สี่ศูนย์สองห้า โมรุ่นแล้วมองไม่เห็น แสงไม่เข้า speed ก็เป็น speed ไอ แปด หนึ่งร้อยยี่สิบ speed ตัวนี้ก็สั่งมาจากพี่วิรัตครับ นะครับ เมื่อก่อนที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะเล่นใช้โหมดเฮลิคอปเตอร์ เสร็จแล้วก็มาเล่น Gov Governor Mode แล้วมาติ๊กที่ Gov High จากนั้นก็มาใส่ แบตเตอรี่ใส่เป็นสิบสองเซลล์ก็คือแบตที่เราเล่นอยู่นะครับ แล้วก็มาใส่ อัตราทดก็คือใส่ pinion ก็คือต้องดูที่ฮอฮอแต่ละลำมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเล่น เจ อาร์ อี แปด เป็น pinion สิบ pinion สิบฟัน แล้วก็ จำนวน main gear ของผมจะเป็น แปดสิบเจ็ด ฟัน นะครับ แล้วกด enter อ่าไม่ใช่ นะครับ ใส่ตัวนี้ ใส่จำนวน pinion กับ main gear เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะคำนวณออกมาให้เอง หรือถ้าเรารู้อัตราทดก็มาติ๊กที่ช่องนี้เลยครับ ใส่เป็นอัตราทดที่ ที่เราทราบมาก็คืออยู่ว่า ในฮอแต่ละค่ายก็จะบอกว่าในคู่มือนะครับ จะบอกว่าอัตราทดของฮอแต่ละลำเป็นเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเราไม่รู้ ก็มาใส่ที่ ช่องจำนวนฟัน pinion กับจำนวนฟันของ main gear นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่ เค วี Motor ตรงนี้ นะครับ ในคู่มือของฮอจะมีบอกนะครับว่า เค วี Motor เนี่ย เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะใส่แม่เหล็ก จำนวนทุ่นแม่เหล็กที่อยู่ในมอเตอร์นะครับ ก็ต้องเปิดดูในคู่มือของมอเตอร์ในของของฮอที่ท่านซื้อมานะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกโอเคเข้าไป ครับแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยในช่อง Info ที่ผมบอกว่า ถ้าคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ค่าว่าเราเล่นรอบที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอย่างเป็นฮอเจ็ดร้อยเนี่ย ก็ให้ดูในคู่มือว่า maximum มันรับรอบได้เท่าไหร่ แล้วก็ใส่รอบตามนั้นก่อนนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ย ของผมเป็นเอาหกร้อยมันอาจจะได้รอบมันจะไม่เหมือนเจ็ดร้อยนะครับผมจะลองใส่ไปที่ สองพัน รอบก่อน อ่า สองพัน นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะบอกมาเลยว่าให้เรา set speed ให้เรา set set คันเร่งที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ set set ค่ากราฟ ค่ากราฟในในในรีโมทนะครับ ตัวนี้นะครับ ในช่องที่สองผมใส่ไป สองพันสอง ปรากฏว่า ในช่อง info นี้บอกว่า ค่าเซตตัวเนี้ย มันมากเกินไปมันจะทำให้ overheat ได้นะครับ เราก็ต้องลดลงมา เป็น สองพันหนึ่ง เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ ก็ยังได้อยู่ เจ็ดสิบเก้า ได้อยู่ลองใส่ แปดสิบห้า ดู แปดสิบห้า overheat แปดสิบ แปดสิบสาม overheat แปดสิบสอง overheat ใส่ได้สูงสุดที่ อุ้ย ใส่ได้สูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด โดยที่ค่า total อยู่ที่ หกสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผมก็จะคลิกปุ่ม info ดู ตัวนี้ ก็ ข้อความนี้จะบอกว่า head speed ที่ที่เราป้อนเข้าไปนั้นก็คือเป็นค่าการ setup จีนสำหรับ Governor Mode นะครับ เขาบอกว่า Speed Control นี้จะทำงาน โดยรวมที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอ การส่งกำลังออกทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ ก็คือ เนี่ยครับที่บอกเรื่องของ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือคลิกตัวที่ ที่ปุ่ม info ตัวนี้ นะครับ ปิดไปก่อน ผมจะลองใส่ค่าเกินให้ดู ลองใส่ค่าสัก สองพันสองร้อย นะครับ เรามาดูค่าว่า ไม่ชัด นะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้ overheat ผมก็จะคลิกกดปุ่ม info กดหนึ่งป้าบเข้าไป นะครับข้อความที่ขึ้นก็จะเปลี่ยนจากเมื่อกี้นี้ นะครับ ว่า นะครับว่าค่าเนี้ย ค่านี้มันจะมากเกินนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง ใส่ค่าเพิ่มอีก ผมจะลองใส่ค่าที่ สองพันสี่ร้อย ดูหรือ สองพันห้าร้อย อ่ะ สองพันห้าร้อย เลย นะครับ เนี่ย info ก็ขึ้นเป็นสีแดงบอกว่า สูงเกินไป เมื่อกี้ผมใส่ สองพันสองร้อย นะครับเราใส่ สองพันสามร้อย ดูก่อน ค่อยๆขึ้นทีละน้อย นะครับบอก too fast ครับมันบอกว่ามากเกินไปมันคือเร็วเกินไป นะครับ ก็คือ speed จะทำงานถึง หนึ่ง หนึ่งร้อยจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันมากเกินไปที่ speed จะรับได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น ใส่ค่าในช่องนี้ อย่าให้มันเกินอย่าให้ speed มันมันมัน มันคำนวณค่า total ไม่ได้ นะเดี๋ยวผมจะลองมาไล่ดูใหม่ว่า อ่าผมใส่ช่องแรกเป็น หนึ่งพันเก้า พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็น สองพันหกสิบ แล้วก็สุดท้ายเป็น สองหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาคลิกปุ่ม info ดูว่า speed มันทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในช่องที่หนึ่ง มันทำงานที่ แปดสิบสี่ คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รอบที่ สองพันหกสิบ speed ทำงานที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายรอบที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ speed ทำงานที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้ามันเกินกว่านี้มันก็จะมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ speed จะอายุสั้น อันนี้คือคือวิธีการที่ผมเซตอยู่นะครับ ก็ ส่วนอื่นนั้นก็เป็นค่าโรงงานหมดเลย ส่วนค่ามอเตอร์ตัวนี้ ผมจะดูในคู่มือประกอบด้วยว่าอย่างมอเตอร์ของผมเป็นมอเตอร์ Scorpion เนี่ย ก็จะต้องดูว่า พี ดับเบิลยู เอ็น rate เนี่ย ในคู่มือของ Scorpion เนี่ย เป็นกี่เฮิร์ตซ์นะครับ ใส่ค่าตัวนี้ให้ตรง นะครับตัวอื่นก็ เป็นค่าโรงงานทั้งหมด นะครับโดยหลักผมจะใส่ค่าค่าโรงงานทั้งหมดเลย นะครับหลักๆก็มีแค่นี้ครับก็ลองลองไปกดดูครับขอบคุณครับ